ว่าพร้อมแล้วที่จะทำการจุดบั้งไฟตะไล10 ล้านประจำปี 2565
The banging is signifying the start of the firing of the 10 million บั้งไฟ
ขอเชิญท่านผู้ชม นำสายตาของท่านไปสู่ลานจุดแรกครับตอนนี้
Let the firing begin.
หมุนได้นะครับจุดรับหมุนได้
Come on, come on.
วิ่งวิ่งวิ่งนะครับช่างก็จุดรับวิ่งออกมานะครับ
Run, run, run for your safety.
วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ
So people all over the world must be excited what it's going to be like. It's going to spin. It might be dangerous, so run, run for your life.
อ้าวเจ้าปู่คนบ้าที่สถิตสถานสอง อย่างสมบูรณ์มาก ปลอดภัยปลอดภัย
เราดูว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่ How long it take?
ร่มกลางสุบวนนะครับ ขึ้นได้สูงนะครับ
อ้าวเพลงมาเพลงมาเว้ย
ขอเสียงปรบมือให้ศิษย์ช่างแดงนะครับ หลังจากเรารอดูมานานนะครับ จะไม่ทำให้ท่าน
ท่านผู้ชมของไทยทุกคน
ที่นี่ที่เดียวในโลก
The only place in the world.
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ